สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ปลูกดีปลีครับพี่น้อง ซุ้มนี่เฮ็ดตั้งแต่ฝนตกเร่งๆตกชุกๆช่วง 4-5 มื้อติดครับ แต่ว่าบ่ได้ปลูกนะครับเนาะดินมันซุ่มโพด ย้านมันมีปัญหาก็เลย ปลูกตอนนี้นะครับเนาะดินมันเริ่มแห้งแล้ว ก็จะปลูกรอบๆนะครับ นี่เอาต้นดีปลีมาวางไว้แล้วนะครับเนาะ ต้นดีปลี ซุ้มนี้เป็นซุ้มพลูครับ ปลูกแล้วแล้วเฮ็ดซุ้ม แล้วแล้วก็ปลูกนะครับเนาะ เหลือล้อเลื่อยขึ้นครับอันนั้นก็เป็นพริกไทยครับ สิปลูกนี่นะครับ รอบๆนี่แหละ ดีปลี ช้ำไว้แต่โดนแล้วติดงามแล้ว พร้อมที่จะ ปลูกแล้วนะครับเนาะ น้องพลทหารกำลังขุดครับ สวัสดีครับ